บอยเพิ่งเข้ากรุงเทพเพื่อมาทำงานเป็นรปภ.ของหอพักรายวันแห่งหนึ่ง มีอยู่คืนหนึ่งบอยก็มาเข้าเวร เขาเดินตรวจตาห้องไปได้สักพักก็ได้ยินเสียงครางฮือเหมือนคนร้องไห้เขาจึงคิดว่าน่าจะมีคนพาผู้หญิงมาค้างแล้วทะเลาะกัน เขาฟังอยู่อย่างนั้นแต่ก็ไม่อยากไปยุ่งด้วยเท่าไหร่แต่เสียงนี้ก็ดังอยู่อย่างนั้นหลายคืนจนบอยสงสัยว่าห้องนี้มีคนมาเช่ารายเดือนหรือยังไงผู้หญิงในห้องถึงได้ร้องไห้แทบทุกคืนเพราะบางทีเสียงร้องนั้นก็ดูครวญครางน่าสงสารแต่บางทีก็ร้องเหมือนคนโกรธแค้นใครมาแถมบางคืนก็มีเสียงเหมือนปาข้าวของของตกดังตึงตังอีกด้วย ใจหนึ่งบอยก็อยากจะไปเคาะห้องแต่ด้วยความที่เขาเป็นรปภ.ใหม่เขาก็ไม่กล้าจะทำอะไรบุ่มบามเพราะกลัวว่าผู้เช่าจะหาว่าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาแต่อีกใจบอยก็กลัวว่าคนที่มาพักจะเกิดอันตรายหรือฆ่าตัวตายได้ เขาเลยลองตัดสินใจโทรหาโจเพื่อนที่เคยทำงานเป็นอาสากู้ภัยว่าเขาควรจะทำยังไงดีโชคดีคืนนั้นโจรับสายซึ่งพอบอยเล่าเรื่องให้ฟังโจก็ถามหมายเลขห้องซึ่งบอยก็งงว่าจะมาถามเลขที่ห้องทำไมเพราะเขาอยากรู้แค่ว่าตัวเขาจะทำยังไงดีหรือว่าโจจะมาช่วยเขาไหม บอยจึงตัดสินใจบอกเลขห้องและพิกัดของหอพักว่าอยู่ตรงไหน โจที่อยู่ปลายสายก็เงียบไปสักพักและตอบเขากลับมาด้วยน้ำเสียงที่นิ่งฟังจนเย็นขนลุกว่า มึงอย่าไปยุ่งกับห้องนั้นเพราะกูเคยไปมาแล้วคำตอบนี้ยิ่งทำให้บอยงงหนักมากเพราะเขาคิดว่าโจน่าจะบอกวิธีช่วยเหลือผู้หญิงคนนั้นมากกว่า ในขณะที่บอยกำลังคุยกับเพื่อนอยู่นั้นเขาก็เหลือบไปเห็นเงาของผู้หญิงผมยาวที่ผ้าม่านหน้ากระจกบานเกล็ดคล้ายๆเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนั้นจะรู้ตัวแล้วว่าบอยกำลังพูดถึงเธออยู่ แม้จะมองอยู่ไกลๆบอยก็พอรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเหมือนมองมาที่บอยบอยจึงรีบตัดบทกับเพื่อนว่ามึงไม่ต้องมาแล้วมั้งสงสัยไม่มีอะไรละเพราะเสียงเงียบไปแล้ว สักพักผู้หญิงคนนั้นก็แหวกผ้าม่านมานิดหนึ่งเพื่อมองดูบอยจริงๆ ไฟสลัวๆที่หน้าห้องทำให้บอยพอมองเห็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นว่าเธอตาแดงมากเหมือนคนร้องไห้มาอย่างหนักห่มผ้ารุงรัง เธอใส่เสื้อซีทรูเหมือนชุดชั้นในซึ่งบอยเองก็ลองเดินตรงไปที่หน้าต่างเพื่อเข้าไปดูผู้หญิงคนนั้น แต่ในขณะที่เขากำลังจะก้าวเดินโจก็พูดขึ้นมาว่าที่ห้องนั้นเคยมีผู้หญิงขายตัวโดนหลอกมามอมยาแล้วก็มอมเหล้าเพื่อให้มี SEXกันจนช็อกตายซึ่งตัวของโจเองเป็นคนเข้าไปเก็บศพน้องคนนั้นเอง ตอนที่เข้าไปเก็บศพผู้หญิงคนนั้นใส่เสื้อสีดำเป็นลูกไม้คล้ายเสื้อชั้นในม้วนผมยาวเป็นลอนผิวขาวหน้าตาดีคนที่เห็นเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นบอกว่าผู้หญิงที่ตายนั้นมากับผู้ชายที่ดูมีอายุหน่อยแต่โดนมอมยาและมอมเหล้าจนช็อกตายแต่พนักงานบางคนก็บอกว่าผู้หญิงคนนั้นเมาเหล้าเองแต่สภาพศพที่เขาไปเก็บดูน่าสงสารมากดูยังไงก็เหมือนคนโดนมอมยา และถ้าแขกคนไหนได้เข้าไปพักห้องนั้น ก็เห็นว่าเจอดีแทบทุกราย แถมท้ายโจยังพูดติดตลกอีกว่า ถ้าบอยจะเข้าไปดูลูกค้าห้องนั้น ก็ดูดีๆก่อนแล้วกันว่า ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนหรือเป็นผี ถ้าเป็นผีก็ไม่ต้องโทรหากู ให้โทรหาหมอปลาเลยละกัน ซึ่งจากการที่โจบรรยายลักษณะศพชัดเจน ทำให้บอยเห็นภาพของผีผู้หญิงคนนั้นคมชัดขึ้นไปอีก จนเขารู้สึกทันทีว่าทำไมสิ่งที่เพื่อนบรรยายกับสิ่งที่เขาเจออยู่ตรงหน้า มันตรงกันเป๊ะ จนเขาอึ้งพูดโต้ตอบอะไรกับเพื่อนต่อไม่ได้ และอยู่ๆสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ผู้หญิงคนนั้นเดินทะลุผ่านเขาออกไปยืนอยู่หน้าห้อง ทั้งๆที่ไม่ได้เปิดประตูเลย คราวนี้บอยทิ้งโทรศัพท์ร้องลั่นด้วยความตกใจ ก่อนที่เขาจะวิ่งไปหาพนักงานที่เคาน์เตอร์ แต่พอพนักงานที่เคาน์เตอร์มาเป็นเพื่อนเขาเพื่อดูที่ห้องพักก็ไม่เจอใคร และ reception ก็บอกว่าไม่ได้เปิดให้แขกคนไหนพักห้องนั้น พอได้ฟังแบบนั้นบอยจึงหาโอกาสแอบหนีกลับเข้าห้องทันที โดยไม่สนใจเรื่องอยู่เวรอีกแล้ว เพราะเขาตัดสินใจทันทีเลยว่าเขาคงทำงานที่นี่เป็นคืนสุดท้าย เพราะเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็มาขอเขียนใบลาออกทันที ซึ่งบอยก็ไม่กล้าบอกเหตุผล สาเหตุของการลาออกที่แท้จริงให้ใครฟัง เขาบอกหัวหน้าแค่ว่าต้องกลับต่างจังหวัดด่วน เพราะแม่ไม่มีคนช่วยเกี่ยวข้าว และเหตุการณ์นี้ก็ทำให้บอยเลิกทำอาชีพรปภ หรืออาชีพที่ต้องเข้าเวรตอนกลางคืนไปเลย หลายปีต่อมา เขาได้ข่าวว่าห้องพักร้างนั้น ปิดตายไปโดยไม่มีสาเหตุ ส่วนอาคารหอพักก็ถูกรื้อ กลายเป็นที่ดินว่างเปล่า แต่ก็มีคนที่ขับรถไปมา ยังลือกันว่าเห็นผู้หญิงเดินวนเวียนอยู่แถวนั้น เหมือนคนไม่มีที่ไป บางคนก็บอกว่าเรื่องที่บอยเคยเล่าให้ฟังเป็นเรื่องแต่ง เพราะเขาขี้เกียจเข้าเวรกลางคืน แต่บางคนก็เชื่อ เพราะบริเวณนั้นเหมือนจะเคยมีซากปูนอยู่ แต่ไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อในสิ่งที่บอยเคยเล่าก็ตาม แต่สำหรับตัวเขาเอง เขาก็ไม่อยากขับรถผ่านที่ดินแถวๆนั้น ในช่วงกลางคืน อีกเลย